สวัสดีครับ อยู่กับ แมนยู Profile Jadon Sancho ด้วยการมีอยู่ของเจดอนซานโชนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีปีกที่น่าตื่นตาตื่นเต้น ผู้ซึ่งมีเกมการเล่นที่ได้รับแรงบันดาลใจจากสไตล์การเต้นแซมบ้าของกองหน้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบราซิล และฟุตบอลข้างถนนที่หนักหน่วงทางตอนใต้ของลอนดอนจากหลังจากสี่ฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมที่ โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในบุนเดสลีกาของเยอรมันซานโชย้ายร่วมทีมปีศาจแดงในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยอายุ ยี่สิบ ปี การเล่นของเขาไร้ซึ่งความกลัว เก่งกาจและการแสดงออกเกินอายุของเขา และเขาจะเฉิดฉายเมื่อโจมตีกองหลังและรับมือกับพวกเขาแบบตัวต่อตัวเมื่อวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นักเตะชาวอังกฤษได้ปิดฉากอาชีพค้าแข้งในเยอรมันด้วยการที่สมบูรณ์แบบ เมื่อเขายิง สอง ประตูให้กับทีมในเกม กับอาร์บีไลป์ซิกและช่วยให้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์ เด เอฟเอ โพคาลเขายิงได้ ห้าสิบ ประตูและทำไปอีก หกสิบสี่ แอสซิสต์จาก หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด เกม ให้กับดอร์ทมุนด์และสถิติที่น่าทึ่งนั้นทำให้แมนยูไนเต็ดไม่ลังเลเลยที่จะเซ็นสัญญากับเขา ซึ่งการเซ็นสัญญาดังกล่าวได้รับการประกาศเมื่อวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ขณะที่ซานโชเป็นตัวแทนของทีมชาติอังกฤษลงแข่งในยูโร สองพันยี่สิบ โดยเจ้าตัวต้องอดทนรอโอกาสการเป็นตัวจริงให้กับยูไนเต็ดในเกมเยือนวูล์ฟแฮมป์ตัน หนึ่งประตูต่อศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด และซานโชทำประตูแรกให้ปีศาจแดงในเกมเยือนที่ที่เสมอกับเชลซี หนึ่งประตูต่อหนึ่ง เมื่อปลายเดือนพฤศจิกายน แต่เขาไม่ได้ทำประตูได้อีกจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบสอง อย่างไรก็ตามผลงานของซานโชก็ดีขึ้น และหลังจากนั้นเขาได้เห็นความสามารถที่แท้จริงของเขา โดยปีกรายนี้ทำได้ สอง ประตูและห้า สอง ประตูและ สาม แอสซิสต์ตลอดช่วง หก เกมต่อจากนั้น เจ้าตัวพลาดช่วงท้ายของฤดูกาลเนื่องจากอาการต่อมทอนซิลอักเสบ แต่จบฤดูกาลแรกของเขากับทีมในการลงเล่น สามสิบแปด นัดรวมทุกรายการ โดยทำได้ ห้า ประตูและอีก สาม แอสซิสต์พร้อมกับแนวโน้มที่ดีอีกมาก และในปัจจุบันเขายังเป็นขุมกำลังหลักของอีริก เทนฮากนั่นเอง ตอนนี้เขากำลังกลับมาจากฝึกซ้อมที่แบบ ที่เอ็นที่เทนฮากได้เอาไว้ในเนเธอร์แลนด์นั่นเองครับ